อืม ฟุตบอลกับการเมืองนี่มันแตกต่างกันยังไง
ฟุตบอลมันอยู่กับคนที่ ตรงไปตรงมามีหัวใจเดียวกัน
อืม
นะครับ ไม่ต้องระวังหลัง
อืม
นะครับแต่การเมืองนี่มัน โอ้โห
ทั้งหลังและใต้ดิน
มัน เซ็นเซอร์ลาวครับ
แต่มันเป็นเกมเหมือนกันคือเป็นการแข่งขันเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะครับ
ฟุตบอลไม่มีผลประโยชน์เนี่ย
อืม
ฟุตบอลมันคือชัยชนะ
อืม
มันความสุขทางใจ
ครับ
มันความสุขทางใจของคนที่มารวมกันต้องการแค่ชัยชนะเสียเงินเข้ามาดู
ครับชนะก็เสียใจแพ้ก็
นะครับ อ่า
ชนะก็ดีใจเสียแพ้ก็เสียใจ
อ่า เสียแรงมาแหกปากตะโกน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทำทำทุกอย่าง เพื่อให้ทีมที่ตัวเองชนะแล้วก็กลับไปนอนบ้านอิ่มใจ
อืม
ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้
อืมอืม
แต่ว่า
การเมือง
การเมืองมันไม่ใช่
อืม การ
มัน ชิงเล่ชิงเหลี่ยมโอ้เหนื่อย
เอาอะไรที่ได้คือประสบการณ์การเมืองมากกว่าประสบการณ์ในวงการฟุตบอล เอาอะไรในประสบการณ์การเมืองมาใช้ในฟุตบอลบ้าง
ผมว่าเรื่องความจริงใจอ่ะและความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทอ่ะ
อืมอืม
ผมอยู่การเมืองผมก็ สุดๆอ่าผมมาทำฟุตบอลผมก็สุดๆแล้ววันนี้มันก็เป็นบทพิสูจน์
ชัดเจน อืม อืมครับ ไม่ไม่ได้เอาอะไรในมุมของการเมือง
ไม่เลย
ไม่เลยใช่ไหมในการสร้างมวลชนหรือในการอะไร
ไม่เลย ไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็น
ครับ
มีคนสงสัยว่าจริงๆคุณเอ่อคุณเนวินก็ในในบุรีรัมย์สร้างทีมฟุตบอลขึ้นมาจนเป็นที่ยอมรับของบุรีรัมย์มากมายแล้วก็แฟนคลับกระแสก็ดีมาก ทำไมเลือกตั้งครั้งที่แล้วถึงแพ้
เลือกตั้ง
เลือกตั้งครั้งที่แล้วที่บุรีรัมย์ทำ
ก็
คือควรจะควรจะครองได้ทั้งจังหวัด
ก็ไม่รู้
อืม
ต้องไปถามชาวบ้านเขาเป็นคนลงคะแนน
แต่อบจชนะ
ครับ
ถล่มทลาย ถล่มทลาย
มันคงเป็น
กราฟมันจะขึ้นแบบนี้
ที่ไม่มันมันคงเป็นตัวที่ตัวผมมั้ง
ครับ
มันคงเป็นตัวที่เจ้านายผมเขา
ครับ
มันเป็นบทพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยอยู่กับกีฬา
อืมอืม
แล้ว เขาได้รับความยอมรับจากคนบุรีรัมย์
อืม
ผมผมดีใจมากนะผมเป็น นักการเมืองมาเป็นสิบปี
ครับ
นะทำอะไรเยอะแยะไปหมด นะ แต่ก็ ไม่เหมือนกับทำฟุตบอล
อืม
เมื่อวานเนี่ยผมเดินออกจากสนาม นะมี คนบุรีรัมย์ เดินมาหาผมยกมือไหว้ผม
ครับ
ขอบคุณนะที่ทำให้คนบุรีรัมย์มีความสุข
ครับ อืม
ซึ่งชีวิตผมเล่นการเมืองมาเนี่ย ผมไม่เคยได้ยินคำนี้
อืม
แล้วพอมาพาลูกทีมมาทานข้าวที่ ร้านอาหาร ก็มาเจอครอบครัว ครอบครัวหนึ่ง ไม่ใช่แฟนบอล ก็คงพาลูกเต้ามาทานอาหารผมไม่รู้จักเขา
ครับ
เขามาถึงก็ มาขอบคุณ ที่ทำให้คนบุรีรัมย์มีความสุขแล้วแนะนำตัวเองว่าเขาเป็นคนบุรีรัมย์ที่มาอยู่กรุงเทพ นี่นี่คืออะไรที่แบบผมคิดว่าโอ้โหยิ่งใหญ่มากแล้วมีความหมายมากไอ้สิ่งที่เราทำมาเกือบเป็นยี่สิบปีเนี่ย มันคงอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่วันนี้สิ่งที่เราพยายามทำอยู่เนี่ยมันใช่